นี้นะคะก็อยู่ที่ ฮาจิบัง ฮาจิบังเซ็นทรัลค่ะ แล้วก็สั่งของไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรน่ากินบ้างนะคะ
ต้มยำชาชู ต้มยำกุ้งรา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราสั่งฮะจังเมนมาค่ะแล้วเพื่อนล่ะคะ
อันนี้ก็จะเป็นต้มยำกุ้ง ราเมนค่ะ
ของเราหมูชาชูค่ะ โอเค เรามากินกันเลย
เอาเครื่องปรุงมันอะ
เอาอะไร
เดี๋ยวถาม
ไฮโซนะเนี่ยเราอ่ะ อันนี้ก็คืออาหาร นิ่งกินไหม ไม่ คนละสามชิ้น อาหารที่ลูกค้าสั่งได้รับครบแล้วนะคะครบแล้วค่ะ